แมวแมว เหมียวหมาป่าเร็วเร็ว ไปเฝ้าบ้าน
นี่เป็นแมว
เหมียวหมา
ที่อยู่ใน
เหมียวหมาป่า
เขาบ้านปะเด็ง อำเภอธารโต จังหวัดยะลา
อยู่ไหน แมวแมวแมว กำลังเดินขึ้นเนินครับ
มีฉายาว่า เหมียวหมาป่า
อาหาร เหมียวหมาป่าเร็วเร็ว
ในภาพคือกำลัง
นี่อาหาร
เดินตามผมมา ผมเรียกเขามา
อีกหนึ่งเดิน
เพื่อให้มาเฝ้าสวนทุเรียนด้วยกันระหว่างทำสวน
เดี๋ยวแมวแมว
นิสัยมันน่ารักมาก
ถึงแล้วเหมียวหมาป่า
ถือได้ว่าคอยเฝ้าสวนทุเรียนให้เลยก็ได้ คอยจับหนูให้ที่ขนำเฝ้าสวนทุเรียน
เดี๋ยวแมวแมว แมวหมาป่าเร็วเร็ว
ในคลิปคือเหมียวหมาป่าเดินมาระยะทางไกลพอสมควร
พี่มายัง
ราวๆเกือบครึ่งกิโล
พี่มา
เพื่อมาเฝ้าสวนทุเรียนด้วยกัน
เดี๋ยวแมวหมาป่า เหนื่อยไหม <laughs> ดูมันเดินดิ
ทางขึ้นเขาซะด้วย
ถึงแล้ว
เขาคงเหนื่อย เหมียวหมาป่ามีลูกแล้ว น่ารักเชียว ผมไม่ได้เจอเขามาเป็นปีแล้วคิดถึงจังเลย
ให้อาหารหน่อยเหมียวหมาป่า
เฮ้ เจอกันแล้ว
เดินประมาณห้านาที <laughs> โอเค มาเฝ้าสวนแล้ว